จริยาฟาร์มวันนี้จะพาน้องดามา
เที่ยว
เที่ยวอะไรคะ
เที่ยวสวนสัตว์
สวนสัตว์ที่
ที่มหาชนะชัย
โอเค ที่มหาชนะชัยบ้านซำสวนสัตว์ฟาร์มวัว ใช่ไหมคะ
ใช่
หนูอายุกี่ขวบคะ
2 ขวบที่5 ขวบ
เรียนอยู่โรงเรียน
เล่นจับดับจุ๋ย
ผ่องแผ้ว วันนี้จะพาน้องดามาเล่น
เล่นขี้หนู
เล่นขี้ ขี้วัว
ขี้หรือ
วันนี้จะพาเด็กมาเล่นขี้นะคะ ช่วงปิดเทอมค่ะ แล้วก็พาจะเด็กฝึกเด็กเลี้ยงวัวค่ะ ฝึกไปเล่นขี้ด้วย ด่าวัวไปด้วย นะคะ มาใหม่ยังไม่คุ้น ยังไม่คุ้น